แฟนๆ อึ้งนักแสดงสาวเฉลยแล้วรอยสักบนตัวคือของจริงทั้งหมด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนหน้านี้นานะอดีตสมาชิกวง After School ทำเอาแฟนคลับของเธอช็อกไปตามๆกัน ด้วยรูปถ่ายรอยสักใหม่ของเธอทั่วร่างกาย ภาพดังกล่าวก่อให้เกิดการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในหมู่แฟนๆของเธอว่ารอยสักนั้นเป็นของจริงหรือว่าแค่ชั่วคราวสำหรับการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ ด้วยการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ายต้นสังกัดของนานะก็ได้ออกมาแถลงการตอบคำถามเกี่ยวกับรอยสักของนานะว่าอย่างไรก็ตามต้นสังกัดอธิบายว่าโปรดเข้าใจว่าเป็นการยากที่จะตอบเพราะว่าเป็นชีวิตส่วนตัวของศิลปินเราเพิ่มความอยากรู้เกี่ยวกับรอยสักบนตัวของนานะเข้าไปอีกจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน นานาก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับรอยสักของเธอเป็นการส่วนตัว และเปิดเผยว่าเป็นรอยสักจริง ในระหว่างการแถลงข่าวสำหรับการผลิตซีรีส์ของ Netflix ที่จะจัดขึ้นในวันนี้ที่โรงละคร ซี จี วี ในศูนย์การค้า นานาอธิบายว่า ฉันได้สักเพราะว่าฉันอยากจะทำ